สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะผมกับผมเจ๊เอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เรามี มินิ Raptor นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวนำเสนอนะครับผมคันนี้นะครับ เป็นตัว Wildtrak นะครับ4x4 วันนี้เรา แปลงโฉมเป็น Raptor นะผมคันนี้ก็ เต็มระบบเลยเดี๋ยวลูกค้าจะไปทำต่อเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผม สำหรับที่ผมแต่งให้กับลูกค้านะครับ ก็วันนี้นะครับหลักๆเลยจะมีด้านหน้ากระจังหน้าเป็นของ Raptor นะครับ ตัวนี้เป็น ของแท้นะครับเบิกศูนย์นะครับผมแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมกันชนด้านหน้าเป็นของ Raptor นะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผม นี่ลาย Raptor มีคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เพิ่มโป่งข้างนะครับ นี่นะครับ โป่งนี้เป็นของ Raptor นะครับ เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับผม แล้วก็ จัดทรงให้ใหม่เพื่อให้ ดูสูงๆคล้ายๆ Raptor นะครับ โดยเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ โดยการ เปลี่ยนล้อแม็กให้ ออฟเซ็ตตัวนี้ลบอยู่ที่ 24 ยางเป็นยาง 33คูณ 12.5 นะครับ ก็ยกสูงให้หน้า 2 นิ้วหลัง 1 นิ้วนะครับสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็น 4x4 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ไบเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะครับผม 210 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผม ก็หลักๆของเขาเลยนะผมก็จะมีไฟหน้านะครับ ที่สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ไฟหน้าจะ โดดเด่นจะมีแค่ 3 รุ่น จะมีตัว Wildtrak 4x4 แล้วก็มี Everest 4x4 แล้วก็มีตัว Raptor นะครับ ไฟหน้าจะเป็น ไบ LED นะครับผมเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับผมตัวนี้จะ หมุนปรับเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้แล้วก็กล้อง นะครับผมรอบคัน 360 องศานะครับ ตัวนี้เราย้ายตำแหน่งกล้องมาให้เหมือนกับ Raptor ด้วยเช่นกันนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยแล้วเราก็ยังติดตัวคิ้ว ไฟหน้าให้นะครับผมเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ลองชมนะครับว่าคันนี้เหมือนหรือยังนี่ลองตามเข้ามาดู ตามมาดูนะครับ นี่ด้านข้างก็มีบันได Raptor ให้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับผม Raptor ด้วยเช่นกัน นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็มีหน่วยตัวนี้อะคริลิก Raptor ด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือมองผ่านๆเนี่ย Raptor แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งเพิ่ม เดี๋ยวถ้ายังไงผมมีรูปที่ลูกค้าไปแต่งเพิ่มก็จะมาอัปเดตให้ FC นะครับผมที่ติดตามช่องของจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับผมได้ รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมลูกค้าก็จะไปถอด roll bar ถอดราวหลังคาออกนะครับผมแล้วก็ใส่ท่อคู่ นะครับผม เพราะว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้าซื้อเตรียมไว้หมดแล้วนะครับผม ก็คร่าวๆ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดแต่ง Raptor นะครับผมตัวนี้เราจัดโปรนะครับผมพิเศษเลยตอนนี้ ลูกค้าไม่ได้เพิ่มเงินเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จัดโปรให้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัว Wildtrak 4x4 นะครับได้ชุด Raptor นะครับผมพร้อมโป่งข้างด้วยนะครับผมตัวนี้ รอๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ถ้าใครสนใจนะครับผมโทรหาผมได้นะผมที่เบอร์ 0927321588 นะครับ หรือจะเป็น add ไลน์ที่เบอร์ 0984188087 นะครับผม ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับผม หรืออาชีพต่างๆนะครับก็ปรึกษาได้นะครับผม ลูกค้ามีงบ ในการออกรถเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อยากจะแต่งแบบไหนนะครับก็สามารถ พูด คุยปรึกษากันได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว Mini Raptor Wildtrak คันนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้ารอดูว่าผมจะมี รุ่นไหนแล้วก็แต่งแบบไหนมานำเสนอวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนคันนี้ด่วนมากเลยลูกค้าบอกว่าต้องการใช้รถ วันนี้เลยนะครับผม ไปส่งเนี่ยได้ยันตี 5เลยนะครับผมพร้อมรับรถตลอด24ชั่วโมงนะครับขอให้ส่งวันนี้นะครับผมนี่เราก็ แต่งรถเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองติดฟิล์มมาหมาดๆเลยแล้วก็เพิ่งล้างมานะครับผมเดี๋ยวรอ ไปส่งที่ชลบุรีนะครับผม ตามไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ